ครับโอเคตรงนี้ลดความแรงเพิ่มนะครับน้ำยาแอร์
อ๋อ
นะครับทิศทางลม
อืม
นะครับ
อืม
โอเควิทยุเปิดปิดตรงนี้นะครับเลื่อนสามารถเปิดเสียงตรงนี้ได้เลื่อน track ได้
รอในที่แอร์
นะครับมี AUX และ USB นะครับโอเคขออนุญาตนิดนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
ซันรูฟนะครับผมไปเร็วๆแล้วกันตรงนี้ร้อนหน่อย auto นะครับกดในปุ่มเดียวนะครับ
ครับ ที่เด็กเสียชีวิต
โอเค ขออนุญาตปิดนะครับ
ค่ะ
โอเคส่วนก้านนี้เป็นก้านไฟเลี้ยวไฟใหญ่
อืม
มีโหมด auto ซึ่งสามารถเราปรับไปโหมด auto มันสามารถติดเองในเวลากลางคืนหรือในที่ที่ไม่มีแสงสว่าง
อืม
นะครับเปิดปิดเอง
อืม
ปัดน้ำฝนอยู่ด้านนี้ซึ่งทั้งสองอย่างมันจะตรงข้ามกับรถญี่ปุ่น
อืม
นะครับมีปัดน้ำฝนมีระบบ auto เหมือนกันถ้ามีน้ำกระเด็นหรือว่าฝนตกมันจะเปิด
อืมอืม มันจะ auto ค่ะ
ปิดเองเหมือนกันนะครับก็ <coughs> ในส่วนนี้ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่มาถึงเรื่องระบบขับเคลื่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งพี่ลืมดูหน้าตามันก็แปลกๆประหลาดๆไม่เหมือนรถชาวบ้านทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
คือเราลืมเกียร์ออโต้ของรถปกติทั่วไปไปแล้วกันนี่มันคือเกียร์ธรรมดา
อืม
ที่ไม่มีขาคลัตช์แล้วมีโหมดออโต้
อืม อืม
นะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้แล้วมีโหมดธรรมดา งงไหมครับงงนิดนึงยังไงเดี๋ยวผมไปลองขับให้พี่ดูก่อนนะครับพี่อาจจะเคยใช้เกียร์ธรรมดาเคยเนาะงั้นผมจะสาธิตให้ดูทั้งสองโหมดแล้วกันก็
ธรรมดาค่ะ
เดี๋ยว วิธีการใช้งานเหยียบเบรกผมปลดเกียร์ลงมาเบาๆปึ้ง ตอนนี้ที่หน้าปัดมีขึ้นตัว A
ตัวเอง
A คือออโต้
อืม
นะครับผมถ้าขับไปอยากปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาดันไปเบาๆ1วินาทีตัว
อ๋อออโต้กับแมนนวล
A หายไปละ
ก็จะ
1 เกียร์1เกียร์2ลงมาเกียร์1
เป็น อ๋อ
นึกออกไหมครับ shift up shift down นะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อน1รอบ
ครับ
โดยการใช้โหมดเกียร์ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับรัดเข็มขัดนิดนึงครับ
ให้ไม่รับร้องไหมคะที่นี่ safety belt เขาร้องไหมร้อง
อะไรนะครับ ลองครับ ใช่ครับเตือนครับ
ร้องทั้งคู่ไหมสองคนหรือว่าคนเดียว
2คนเลยครับ โอเคผมขออนุญาตออกตัวเลยนะครับผมเหยียบคันเร่งเบาๆผมยกเบรกมือลงในกรณีที่เป็นทางลาดเพราะมันคือรถเกียร์ธรรมดา นะครับ ผมบอก โอเค ผมดันเกียร์หนึ่งเกียร์สองไปเกียร์สองที่รู้สึกหน่วงๆเนาะ
อืม
มันคือเกียร์ธรรมดาที่เหมือนมีคนเหยียบคลัตช์อยู่ในจังหวะที่เขาหน่วงเหมือนการเหยียบคลัตช์ของรถซึ่งมันมีไฮดรอลิกเหยียบให้เราอยู่ในเครื่องนะครับผมดันไปที่เกียร์3นะครับผมมาเกียร์3อยู่นะครับ โอเคผมค่อยๆเบรก เกียร์มัน shift down ลงมาให้เราเอง มันประมวลผลให้เราเองนะครับดูถึงความเหมาะสมนะครับ โอเคยังไง station แรกมันเป็นทดสอบ อัตราเร่ง นะครับผมลองเร่งให้ดูก่อนระดับหนึ่งนะครับในโหมดเกียร์ธรรมดานะครับ โอเค เรานั่งกัน5คนเนาะ เขาก็ประมาณใช่
เราต้องเปลี่ยนเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกครับอันนี้คือเกียร์ธรรมดา นะครับซึ่งเรื่องของอัตราเร่งความแรงอะไรผมไม่เน้นเท่าไหร่ละกันเพราะ ไม่แตกต่างกันสำหรับรถในระดับเดียวกัน 1,500 cc ในค่ายอื่นไม่ต่างกันเท่าไหร่เราอาจจะแรงกว่าเขาเขาอาจจะแรงกว่าเราบ้างสลับกันมันไม่พิเศษตรงนั้นผมจะไม่เน้นในเรื่องนั้นละกันผมจะเน้นในเรื่องของ น้ำหนักพวงมาลัยการควบคุมรถ แล้วก็ balance ของรถ การเกาะถนน ผมจะเน้นในเรื่องนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบในสถานีนี้แล้วกันนะครับพี่เกาะนิดนึงนะครับผมอาจจะไปเร็วหน่อย เกาะนิดนึงนะครับเกาะนิดนึงนะครับ ไปเร็วหน่อยนะครับ ผมจะให้ดูว่ารถมันไม่มีอาการ มันไม่เหวี่ยง
ขับเก่งมาก
มันอยู่เฉยๆซึ่ง มันคือสิ่งที่รถขนาดเดียวกันไม่เป็นอย่างนี้
อืม
คันอื่นค่ายอื่นอาจจะมีอาการหรือ
อืม
จริงๆค่ายอื่นบางทีก็มีเกาะถนนเหมือนเรานะครับแต่เขาไม่นิ่มเท่าเรา
อืม
นะครับผมถึงจะเน้นเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่จะเน้นก็คือระบบเบรก ผมจะสาธิตในสถานีสุดท้ายแล้วกันโอเคนี่ผมอยู่ในโหมดเกียร์ธรรมดานะครับผมดันเข้ามาทางซ้ายเบาๆหนึ่งนาทีขึ้นตัว A เปลี่ยนเกียร์แล้วผมไม่ต้องกังวลอะไรผมเริ่มเกียร์แล้ว แต่วิธีการเปลี่ยนเกียร์เขายังหน่วงเหมือนเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ นะครับเดี๋ยวลองดูการเปลี่ยนเกียร์ของเขาแล้วกันนะครับไปเรื่อยๆ
อืม
แต่จริงๆไม่ต้องกังวลอะไรเลยที่เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกปกติใช้งานปกติ ยังไงเดี๋ยวสถานีนี้ผมขออนุญาตทดสอบเบรกให้พี่ดู นะครับ ผมอาจจะไปเร็วพี่อาจจะเกาะไว้หน่อยมันอาจจะมีแรงเหวี่ยงอาจจะมีแรงเบรกแต่เดี๋ยวหน้าจะทิ่มได้นะครับระวังนิดนึงนะครับผมไปเร็วหน่อยนะครับขออนุญาตอันนี้ การทำงานเกียร์ออโต้เนี่ยครับมันรู้สึกนิดนึงนะครับผมไม่ได้ยกคันเร่งเลยนะครับมันเปลี่ยนของมันเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกทดสอบเบรกให้ดูนะครับ ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปคือในรถระดับเดียวกัน
อืม
เบรกระบบ ABS เหมือนกันทุกอย่างระบบเหมือนกัน
อืม
รถรุ่นนี้เบรกสั้นที่สุดผม
อืม
ทดสอบกันมาแบบมีไม่ได้แบบพูดไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะพี่มันคือมีการทดสอบกันจริงๆนะครับ
อืม อืม
ก็ ไม่ได้บอกว่ารถคันอื่นเบรกไม่ดีทุกคันดีหมดมีระบบเหมือนกันทุกอย่างหมดแต่เราเบรกสั้นที่สุดเราดีที่สุดนะตอนนี้ผมจะเน้นในเรื่องของตัวเนี้ย
อืม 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 อืม
ขับขี่คล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมืองคล่องแคล่ว พวงมาลัยมีน้ำหนักนิดๆเกาะถนนและเบรกที่ดีนี่แล้วก็ option อื่นๆที่ลองเทียบกันดูแล้วกันคือคล้ายๆกันไม่มีอะไรต่างกันเท่าไหร่นะครับที่ผมจะเน้นก็คือที่ผมได้พูดไปเมื่อเบื้องต้นนะครับยังไงผมให้พี่ลองทดลองขับ ดูก่อน นะครับ ว่ามันเป็นจริงไหมมันขับง่ายหรือขับยากแค่ไหนบางท่านอาจจะพูดว่ารถมันกระตุกรถมันอะไรพี่ลองก่อนนะครับ ไม่ยากไม่มีอะไรซับซ้อนง่ายๆพี่ แต่เราอาจจะยังไม่เคยเจอกับระบบนี้เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึง ครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตสลับที่กันกับพี่แล้วกันนะครับ โอเค เวลาผมจอดรถเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยครับ ผมเข้าเกียร์ N
อืม
ถ้ารถถ้าทางลาดผมดึงเบรกมือ
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับนะครับ
ค่ะ
ล็อกรถระบบมันจะล็อกเองนะครับ เวลาเราลงมันมี safety อยู่เราดึงสองที
อืม
ทีแรกคือ safety
อืม
นะครับ